สวัสดีค่ะ มนจากช่องสรรหามาทำ เคยเป็นเหมือนกันไหมคะ เวลาที่เราสระผมเนี่ย เส้นผมก็จะร่วงออกมาเป็นจำนวนมาก บางครั้งร่วงออกมาเกือบเป็นร้อยเส้นเลย แถมยังร่วงทุกวันจนตกใจ ทำให้ดูผมบางจนทำให้เสียความมั่นใจ คิดว่าหัวจะล้านซะแล้ว วันนี้มนก็เลยจะมาแบ่งปันสูตรรุ่นคุณปู่คุณย่าที่จะช่วยลดผมร่วง ทำให้เส้นผมงอกขึ้นใหม่ ดกดำ ลดการขาดร่วงได้ดีมากๆมาฝากค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมอันดับแรกนะคะ ก็คือขิงแก่หนึ่งแง่งใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ อย่างที่สองก็จะเป็นน้ำมันมะกอก และสิ่งสุดท้ายที่เราต้องเตรียมนะคะ ก็คือน้ำมันงาค่ะ เมื่อเราเตรียมวัตถุดิบครบแล้วก็มาดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ขั้นแรกนะ ให้ทุกคนนำขิงแก่หนึ่งแง่งใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ไปล้างให้สะอาด แล้วก็นำมาปอกเปลือกออกให้หมด เมื่อปอกเปลือกออกหมดแล้วก็จะได้มาในลักษณะแบบนี้ จากนั้นก็ให้นำที่ขูดมาขูดเนื้อขิงแก่ที่เราปอกเปลือกแล้ว ให้เราขูดเป็นฝอยๆนะคะ ขูดแบบนี้จนหมดเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะขูดๆไป เมื่อขูดเสร็จแล้วเราก็จะนำขิงที่ขูดฝอยเนี่ยพักไว้ในถ้วยแบบนี้ก่อนค่ะ ขั้นตอนต่อมาให้ทุกคนนะคะ เติมน้ำมันมะกอกใส่ลงไปในถ้วยที่เราเตรียมไว้ประมาณ สามถึงห้า ช้อนโต๊ะค่ะ นี่ค่ะค่อยๆเติมลงไปให้ท่วมขิงที่เราขูดไว้เลยค่ะ และส่วนผสมสุดท้ายก็คือเราจะเติมน้ำมันงาผสมลงไปอีก สามถึงห้า ช้อนโต๊ะ แบบเดียวกับน้ำมันมะกอกเลยค่ะนี่นะคะ ค่อยๆเหยาะใส่ช้อนแล้วก็เทลงไปเลย จากนั้นก็ทำการคนทุกอย่างให้เข้ากันเป็นอย่างดี พอเข้ากันดีแล้วเราก็จะปล่อยทิ้งไว้หนึ่งคืน เพื่อให้สารสกัดจากขิงเนี่ยออกมาอยู่ในน้ำมันค่ะ พอแช่ทิ้งไว้หนึ่งคืนแล้วให้ทุกคนเตรียมกระชอนไว้เลยค่ะ เพราะว่าเราจะคั้นเอาเฉพาะน้ำมันเท่านั้น นี่นะคะ เราก็จะเทขิงที่เราทำไว้เนี่ยลงไปในกระชอน แล้วก็ค่อยๆใช้ช้อนนะคะ มากดๆคั้นๆ เพื่อให้น้ำมันแล้วก็สารอาหารต่างๆจากในขิงเนี่ยไหลออกมาให้มากที่สุดเลยค่ะ พอเรากรองเอาแต่น้ำมันออกมาแล้ว จากนั้นให้ทุกคนหากระปุกมาใส่น้ำมันขิงที่เราทำขึ้นได้เลยค่ะ ซึ่งวิธีนี้นะคะก็จะเก็บไว้ใช้ได้นานโดยไม่ต้องแช่ตู้เย็นเลย นี่เลยพอเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สำหรับขิงแก่จะมีสรรพคุณที่ช่วยลดการหลุดร่วงของเส้นผม บำรุงรากผมที่อ่อนแอให้แข็งแรง เสริมสร้างเส้นผมให้งอกใหม่ ส่วนน้ำมันมะกอกมีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูง จึงช่วยต้านเชื้อรา แบคทีเรีย ที่ทำร้ายหนังศีรษะจนผมร่วงง่าย ทำให้เส้นผมของเรากลับมาดกดำเงางาม และน้ำมันงา มีสารอาหารที่ช่วยฟื้นฟูรากผม ทำให้ผมขาดหลุดร่วงน้อยลง แก้ปัญหาผมแห้งเสียแตกปลายชี้ฟู ทำให้ผมนุ่มลื่นสุขภาพดีขึ้น ส่วนวิธีการใช้ให้เราเตรียมครีมหมักผมหรือครีมนวดที่เรามี แล้วตักใส่ไปในถ้วยตามปริมาณที่เราต้องการใช้ในแต่ละครั้ง พอเตรียมครีมหมักผมแล้วจากนั้นนะคะ เราก็จะทำการเติมน้ำมันขิงสกัดที่เราทำขึ้น ผสมลงไปค่ะ โดยปริมาณที่จะใช้เนี่ยก็คือ สองถึงสาม ช้อนชา นี่นะคะ ตักใส่ลงไปเลย พอใส่เสร็จ จากนั้นก็ทำการคนน้ำมันขิงกับครีมหมักผมจนกลายเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ มาค่ะ เรามาหมักผมแก้ผมร่วงกันเลยดีกว่า วิธีการใช้นะคะ ก็แค่เพียงนำครีมหมักมาชโลมให้ทั่วเส้นผมของเรา โดยค่อยๆลูบไปเรื่อยๆช้าๆ อย่างอ่อนโยนนะคะ ไม่ควรรีบๆทำนะ เพราะอาจจะทำให้สางผมที่อ่อนแอให้หลุดออกมาได้ง่ายยิ่งขึ้น จากนั้นจึงนำครีมหมักมาลงที่หนังศีรษะ แล้วก็ใช้ปลายนิ้วค่อยๆนวดวนๆไปเรื่อยๆ ขั้นตอนนี้จะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตใต้หนังศีรษะของเรา ทำให้เลือดไปหล่อเลี้ยงรากผมได้ดียิ่งขึ้น และยิ่งช่วยให้สารอาหารต่างๆ ซึมลงสู่รากผมได้ดียิ่งขึ้นอีกด้วยนะคะ แนะนำให้ทำสูตรนี้อย่างน้อย สามถึงสี่ ครั้งต่อสัปดาห์ จะทำให้รากผมแข็งแรงขึ้นอย่างรวดเร็ว เมื่อนวดเสร็จแล้วนำผ้าขนหนูหรือว่าหมวกคลุมผมหมักทิ้งไว้ สามสิบ นาที แล้วก็ไปล้างออกให้สะอาดค่ะ จะช่วยลดปัญหาผมขาดหลุดร่วง เส้นผมงอกขึ้นใหม่อย่างแน่นอน ลองทำตามกันดูนะคะ ถ้าใครชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องสรรหามาทำค่ะ